อ๋อ อ๋อที่ขับได้
มาวัน
แล้ว
นี้กำลัง
หลัง
เข้าสู่เขตเขาวงพระจันทร์
เปลี่ยน เอาถุงไหมถุงไหม
ศาลเจ้าพ่อขุนด่านอยู่ขวามือ
แต่ไม่อยากเอา
เข้าเขตแล้ว
อะไรอีสาน
วันนี้เราจะมาพิชิตเขาวงพระจันทร์ สามพันเจ็ดร้อย ขั้น
พันเนี่ยสามพัน เจ็ดร้อย
โหดไม่ใช่เล่น
เจ็ดร้อย
ห้องน้ำอะไรก็อยู่
นะ ที่นี่เมื่อพิชิตเขาแล้วก็ลงมาอาบน้ำได้นะ
เออยาคู
สำหรับเด็กหนุ่มสาววัยรุ่นหนุ่มสาวหรือผู้ที่อยาก รักการผจญภัย ก็มาได้ รถมาจอดแล้วก็ขึ้นได้ลงมาก็อาบน้ำได้
แค่นี้ก็หิวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่มันแพงนะขวดละตั้งยี่สิบ
หลายจุดยี่สิบบาทเออ
ก็จอด
แต่โจ้มันชอบมันมันกินเป๊ปซี่เอาขึ้นไปถึงแล้วมันไปเอาเป๊ปซี่
พูดเงินไปยี่สิบ นี่ไงโจ้ ถือไปสิเป๊ปซี่
นี่เมืองลิงนี่หิน
กระป๋อง
เก่าโบราณ
บอกว่าโจ้แม่ไม่ไหว
ไม้กลายเป็นหินที่นี่คงอายุเป็นล้านปีมา
สุดท้ายฝากที่โจ้
เท่าที่ดูก็มีผู้ที่จะมาผจญภัย เหมือนเราหลายคนหลายคณะเหมือนกัน
ห้องน้ำอยู่ด้านนู้นห้องน้ำดีมากห้องน้ำอยู่ด้านนู้น
ไข่ว่า
ขนาดที่คอยว้าวว้าวเร็วไม่ต่อ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำดีมากสวย